คุยกับพ่อค้าทองก่อน
เฮ้ยขอบคุณสำหรับการกดแชร์ โอเค คุณโอ๊คต้องถือไม้ลูกปืนแล้วก็เออถือไม้ลูกปืนและอาหารติดตัวไว้ อย่างอย่างน้อยอันนี้เพราะว่าเราต้องโหลดกระสุนปืนแน่
ไม้อะเอาไปไว้ชั้นล่างเนี่ยก็ได้พี่
เพชรมึงรีรี
เพราะว่า ชั้นล่างชั้นง่ายกว่า
มึงเอา storage storage ลงไปรีในใน outpost เนี่ย
ซื้อมาอันดิซื้อมาจุ้งดิ
มันไม่ได้มันใช้ได้แค่ชุดเดียว
โว้ยเอ้ยแต่จริงจริง
สุดยอดดิ ผมไม่เคยเล่นเรือลำนี้เพราะว่าเรือลำนี้มันใหญ่มาก
ลูกปืนลูกปืนเอามาเติมเหรอลูกปืนไม่เห็นมีเลย
ลูกปืน เอ้า
ลูกปืนไว้ไหนอะไม่เห็นมีลูกปืนเลย
ปืนอะไรลูกปืนอะไรพี่โอ พูดเรื่องอะไรเนี่ย
ผมจะไปรู้อ่ะ
อ้าว
มีบอกให้ถือลูกปืน
แล้วพี่โอ๊คถามผมว่าอะไรนะ
คุณเป็น
ลูกปืนอะไร
ถือลูกปืนในลังอันนี้ไงคุณคุณโอ๊ค
โอ้ยก็
ไม่ลูกปืนเอ้าแล้ว storage ไปไหนอะ
ก็ไปหยิบ ไปหยิบลูกปืนเนี่ย
storage หายไปไหนอะ
หยิบยังอ่ะ
ไอพี่โอ๊ค storage ไปไหนอะ
กูไม่ได้เอาไปไหน
สเตนเลสไหน
เอ้า
ไม่
ของ storage หายไปไหนอะ
คุณ คุณโอ๊ค storage เอาไว้ไหนนะคุณโอ๊คไปวางไหน
สโตเลสไหน
เอ้า
ไม้เมื่อกี้
ที่มันเป็นรูปไม้กับพวกปลาอะไรผสมกันอะ
เนี่ยไม้อยู่นี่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 
ไม่ใช่ไม้ไม้มันเป็นเป็นไม้กับรูปปลาผสมกันอะ
อยู่ข้างบนเปล่า
มองมันเดียวมองไม้เนี่ยมันเดียวเนี่ยไม้เนี่ยมันเดียว
เออทำไมตอนแรกเห็นตอนแรกเห็นหลายอันทำไม
เอ้า อ๋ออยู่นี่เจอแล้วเจอแล้วมา กล่องปืนกระสุนปืนใหญ่เอาไว้อย่างละสองโอเค
อ๋อคุณเพชรเอามาวางไว้ข้างนี้แล้วเรียบร้อยแล้วอ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปดู ได้ละวางแล้วพี่แก้แล้วแก้แล้ว เวลาเราจะยิงก็ยิงตรงนั้นแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณโอ๊คกล่องนี้กล่องนี้เออนั่นแหละ
อ๋อ
มันเป็นไปได้วะที่ไม่มีเปิดเรือแดงกันเลยสักลำเนี่ย
นี่นี่อันนี้อันนี้กล่องลูกปืนนี่คุณโอ๊คนี่นี่ลูกปืนอยู่นี่
ไม่มีคนเปิดเรือแดงเลยฮัลโหล
<laughs> วันนี้เงียบอ่ะ
มาดิเบมไปเปิดอันนี้กันเอาทองกัน ตามมาตามมา
ไปเลย
ริปเปอร์มันเปิดตรงนี้ได้นี่หว่าแต่ว่า เอา Pirate Legend ก่อนดีกว่า
คุณโอ๊คอันนี้ใบเรืออันนี้คือเอา
นี่นี่นี่
อันนี้คือดึงดึงใบเรือขึ้นกับดึงใบเรือลง
มาโหวตหน่อยตรงเนี้ยคนหนึ่งอ่ะใครก็ได้มาตรงผมหน่อยมาโหวตเอาไอ้นี่หน่อย ทำธงอันนี้หน่อย
ตรงไหนอ่ะ
ไหนคุณเพชรอยู่ไหนอะ
ตรงผมเนี่ยตรงผมเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เพชรอยู่ตรงไหนอ่ะ
เห็นชื่อไหมเนี่ยข้างเรือเนี่ย
อ๋อเห็นอะไรแล้ว
อ่ะ
ไม้มันเต็มกล่องจริงใช่ไหมถ้างั้นก็พอแล้วล่ะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยผมเนี่ยใครก็ได้มาคนหนึ่งแล้วกดโหวตที่หน้าร้านเนี่ย
อ๋อ โหวตโหวตโหวตรู้แล้ว
อ่ะ กดละกดละกดละ
เย่พอละไป เฟรมวิง
เคชื่อขึ้นเรียบร้อยเลยว่ะ
ฮ่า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 
ไปเฟรมวิง ไม่มีคนมาให้ตีก็ต้องไปตีนั่นแหละโคตรเหงาเลย อาหารอาหารมีแค่กล้วยเหรอเนี่ย แปลกใจจริง
ถ้าสมมุติผม อ้าว ทำไมมันติด
อะไรพี่
ไม่พี่กะชาร์จแล้วมันพุ่งแล้วมันได้แค่เนี้ย
อ๋อมันต้องพี่ต้องอยู่ตรงประมาณน้ำด้วยนะ
คุณเดมกดกระโดดแล้วกด F เลยดิ
โอเค
โอ้นี่มันถิ่นภูเขาไฟนี่หว่า
สมอเรือขึ้นแล้วเอาสมอเรือลงกด F ที่ค้างไว้แล้วมันจะลงอย่าเพิ่งกดก็ได้นะครับ
ตอนนี้แจ็คยังไม่เห็นอะไรเลย
อันนี้อันอันนี้สำหรับเปลี่ยนทิศทางลมเนี่ยคุณโอ๊ค อันนี้สำหรับเอาใบเรือขึ้นกับลง เรือใหญ่อ่ะสามใบเลยเหรอคุณเพชรว้าว
ภาพมันแปลกๆแรงจัดจัดไปเถอะเราจะไปเฟรมวิงกันเฟรมวิงน่าอยู่เกาะขนาดนู้นนะ
ไป คุณทุกคนที่เข้ามาดูเนี่ย
ไหนนะเฟรมวิง
คุณโอ๊คเห็นทิศทางลมใช่ปะ มองขึ้นไปข้างบนจะเห็นเส้นสีขาวอยู่อะ
ฟอร์สไดมอนด์เหรอ
อ่านี่ทิศ
ต้องผ่านเกาะ
เนี่ยทิศทางหนึ่งด้านหลัง
เออเกาะหัวกะโหลกแดงด้วยเหรอวะ
เออเออ อ๋อไปพร้อมยังอะ
ไปเลย
เนี่ย
เอาไปเรือลง
เอาใบเรือลงได้ยังล่ะ
ลงเลยลงเลย
นี่ไง
ไปเลย
ใบเดียวก่อนก็ได้
สาธุขอให้มีคนมาบวก
สามใบเดี๋ยวค่อยสาม
สามใบเลยพี่สามใบเลยจะแรงๆไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมพยายามหันหน้าเข้าลม
เฮ้ยแจ็คกูอยู่ไหนวะ
เรียกเล่นนาสี่คนเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาได้ไม่ได้หรือเปล่าคุณเพชร
ใช่ ได้ทีเดียวอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะว่ามันได้ของใครของคนหนึ่งหรือเปล่า
เอ้าลมมันตีกลับนี่หว่าปะโถเอ้ย
เจ้าเหมียว บีเอ็มดูดิเอเดี๋ยวดู
เออลงมาตีกลับนี่
เอ็มดู
มันก็ต้องหมุนซ้ายสุดหรือขวาสุดนี่แหละคุณโอ๊ค
พี่น่ารักจังเลย
แต่เรือมันก็ไปแบบช้าๆ
ฟิวดิดเพลงอันเชิญเมกาโลดอนออกมาเด้
เอ้าเป็นไซบีเรียนเหรอ โอ้น่ารักอ่ะ
อะไรฟิวไปไหนวะ
ของเขาน่ารักกว่าเยอะเลยคุณเพชร
เออเออเออไม่มึงอย่ามายุ่งกับหมากู
คุณเพชรเขาน่ารักกว่าคุณเพชรเยอะเลยอะ
อ๋อแต่ไม่เรียนเอามึงซื้อเหรอฟิว
ไซบีเรียนน่ะ
แล้วมึงปิดไมค์ทำไมเนี่ย
พีเอ็มพีเอ็มอุ้มดิ
ไซบีเรียน อุ้มได้ด้วยเหรอครับ
ได้พีเอ็มลองอุ้ม
เอ้าฟิวมันเรียกสัตว์ได้ไปทับกันแล้วเหรอ
เอ้ยคุณโอ๊ค
พีเอ็มพีเอ็มลองกด F ค้าง
เอ้ย
อ่า รูปหัวได้ด้วยลองดู
เฮ้ยดูดีดูดีดูดี
กดที่ขวาให้เพื่อนอ่ะกดกดที่ขวา
ดูนั้นดูนั้นดูนั้น <laughs> ดูนั้น
ยกหันไปเรือไปทางขวาให้หน่อยทุกคนหันไปเรือไปทางขวาให้หมดเลย
ยอด
ไปเรือไปเรือไปเรือ
มองมองไม่เห็นวะ
อ้าว
ขวาเหรอ ตรงนี้เหรอ
น้อนอยู่นี่ก่อนนะ
เฮ้ยมันมีสัตว์คนละอันกันได้แล้ว
ขวานี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหมุน
เพชรดู
โง่มันเจ้าของมันเลยโง่มันเจ้าของไอ้เหี้ย
ใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ใช่ขวาขวาขวาหรือซ้ายก็ได้เรายังไม่ตามลมหรอก
ขวาหรือซ้ายก็ได้มันไม่ตามลมผมบอกแล้ว
โอ้โอ้กระตุกกระตุกกระตุก
ใช่
ขวาสุดซ้ายสุดนะ
เดี๋ยวมาเล่นด้วยนะน้องเดี๋ยวขอขับเรือก่อนนะ
โยนทิ้งไปเหี้ย
เฮ้ยอย่าหมากู
อ้าว เออ
บิน
ทิ้งทะเล
ไอ้เหี้ยยิง
เลย
ทิ้งทะเล
หมากูแล้ว
ทิ้งทะเลโอ้โห
บินเลยมึงมาด้วยเจ้าของมาด้วยมึงเจ้าของเข้าปืนใหญ่ไปด้วยไปเข้าไปเข้าไปหมาไป มาเร็วเข้ามา
โอ้โห
มาเร็วฟิว
เวรกรรม
เข้ามาเร็ว
คนตีนะมึง
เอ้ยต้องให้คุณโอ๊ค
ผมว่า
เข้ามา
ขึ้นน่ะ คุณโอ๊ค
คุณเนมผม
ไปหมา
ขึ้น
ว่า
หมากูกลับมาไอ้เพชรหมากูดำเลย
ผมว่าผม
โอ
<laughs>
้
โอ้
ผมว่าผม stream ไม่ไหว
มึงจะ
คุณโอ๊ค
คุณเนม
ยิงหมากูไปไหน
ขึ้น
คุณเนมผมว่าผม stream
เอา
อย่าลาดกา
ไม่ไหวว่ะ
ได้ได้ได้
โอ้ย
ได้ได้ครับ
ผมว่าผมต้องลง stream แล้วแหละ
ที่นี่ทรมานหมา
ทรมานมา มันกระตุกใช่ไหมคุณโอ๊ค
ใช่กระตุกกระตุก
ดูดิแมวกูไม่เต้นเลยอะแมวกูแบบนอนน่ะ <laughs> แล้วทำไมหมามึงดำแค่ก้นวะฟิว
ก็มึงยัดมันไว้แค่ก้น หัวมึงเอาไว้อะหัวมึงเอาไว้ข้างหน้ามึงทรมานหมากูอะ
<laughs> ทรมาน
ชาติชั่ว
โอ้ยลง stream ดีกว่าไม่ไหวไม่ไหวคุณเนมไม่ไหวจริง
เดี๋ยวผมเร่งเสียงเกมขึ้นด้วย
กูจะ ฟ้องกรมป่าไม้
ได้ได้ได้ครับได้
แล้วหมากูหอนด้วยสัตว์
<laughs>
<laughs> โดนแล้วโดนอีก
ไม่ได้แล้วฟิวว่าฟิวต้องเอาหมาฟิวไปเก็บละ
เก็บดีกว่าครับไม่งั้นโดนไม่งั้นโดนแกล้งอ่ะ
นี่มันทารุณกรรมหมา ใช่ เอาหมามานี่มาไปไป
เออ
นี่หันไปเรือถูกแล้วใช่ไหม
ไปเก็บข้างในดีกว่า
ไม่งั้นอันเนี้ย
หันไปเรือถูกแล้วนะ
จอก่อนเอาเรือแจวเอาสมอลงเลย
อย่าไปสนใจ
เรือแจ้วเรือแจ้ว
เอาเรือแจวเอาเรือแจวเรือแจวสลิง
เดี๋ยวทิ้งสมองก่อน
อย่าไปสนใจเลยนะไอ้เพชรอะ เก็บไปลูก